มรณานุสติและการให้ที่ยิ่งใหญ่ก่อนจากลา ในวันที่ชีวิตเดินทางมาถึงปลายทางของสังขาร ทุกคนย่อมต้องเผชิญกับความจริงหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครหนีพ้น นั่นคือ ความตาย แต่จะมีสักกี่คนที่เมื่อใกล้ถึงวันนั้นแล้ว ยังมีจิตใจที่สงบ มั่นคง และเปี่ยมด้วยเมตตาเช่นเดียวกับ ครูบาปัน ครูบาปันเป็นพระภิกษุผู้อยู่จำพรรษา และปฏิบัติธรรมที่พุทธอุทยาน ที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อนน้ำพระอินทร์ แม้ท่านจะอาพาธหนักในช่วงบั้นปลายของชีวิต แต่ท่านไม่ได้ยึดติดกับความเจ็บป่วย หรือสิ่งใดในโลก เพราะท่านเข้าใจดีว่า ทรัพย์สมบัติใดๆ ก็เอาไปไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว ก่อนที่ร่างกายจะไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานศาสนา ท่านได้มอบที่ดินกว่า เจ็ดสิบ ไร่ ที่จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราช ให้กับหลวงตาสินทรัพย์ จรณธัมโม พระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เพื่อใช้ในกิจกรรมพระพุทธศาสนาและงานเพื่อส่วนรวมต่อไป วันแห่งเมตตาและกำลังใจ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงตาสินทรัพย์ได้เดินทางไปเยี่ยมครูบาปัน ผู้กำลังอาพาธ ด้วยเมตตาอันยิ่งใหญ่ หลวงตาได้อธิษฐานจิตให้กำลังใจครูบาปัน พร้อมทั้งมอบปัจจัยจำนวน หนึ่งแสน บาทไว้ เพื่อเป็นธรรมทาน และให้ท่านใช้สอยในยามจำเป็น ภาพของสองพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อยู่ร่วมกันในบรรยากาศแห่งเมตตา ความเสียสละ และความไม่ยึดติด เป็นภาพที่งดงามและน่าเคารพอย่างยิ่ง มรณานุสติ ระลึกถึงความตายด้วยใจสงบ เรื่องราวของครูบาปัน เป็นบทเรียนแห่งชีวิต ที่สอนเราว่า ไม่มีใครพ้นจากความตาย แต่เราสามารถตายอย่างสงบ ด้วยใจที่เบาและเป็นอิสระได้ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราระลึกถึงความตายอยู่เสมอ หรือที่เรียกว่า มรณานุสติ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวตาย แต่เพื่อให้เราไม่ประมาทในการมีชีวิตอยู่ ครูบาปันคือแบบอย่างของผู้ที่เจริญมรณานุสติอย่างแท้จริง ท่านรู้ว่าทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของเรา ท่านรู้ว่าเราจะเอาอะไรไปไม่ได้ ท่านจึงเลือกที่จะให้สิ่งที่มีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และท่านยอมรับสัจธรรมของร่างกายด้วยใจสงบ ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทสุดท้ายที่ควรเขียนให้สวยงาม เมื่อเราระลึกถึงมรณานุสติ เราจะเข้าใจว่าทุกลมหายใจเข้าออกอาจเป็นครั้งสุดท้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่คือเราได้ใช้เวลาที่มีอยู่ เพื่ออะไรและเพื่อใคร